สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ เล่นรูบิกแบบ 3x3 นะครับ ขั้นตอนแรกให้เรามาดูที่จุด center ก่อนเลยครับ สีเหลืองจะตรงข้ามกับ center สีขาวนะครับ ที่เราจะใช้อันดับแรกก็จะ ใช้สีเหลืองก่อนเลย เราจะเอาสีขาวมาล้อมรอบสีเหลือง ให้มีลักษณะเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็ค่อยๆบิดไป ไม่ต้องรีบนะสำหรับขั้นตอนแรกเราเพิ่งหัดเป็นใหม่ๆเราก็ค่อยๆหมุนของเราไปไม่ต้องเร่ง นี่ หลังจากที่เราได้เครื่องหมายบวกแบบนี้แล้ว ให้เรามาดู ตรงนี้สีขาวติดอยู่กับสีอะไร ในที่นี้สีขาวติดอยู่กับ สีน้ำเงิน เราก็หมุนไปที่ center สีน้ำเงินให้มันตรงกัน แล้วเราก็มาบิดด้านบน2รอบ1 2จากนั้นก็มาดูสีขาวตัวต่อไปติดอยู่กับสีแดง แล้วก็บิดให้ตรง center สีแดง แล้วก็หมุนด้านบน2รอบ1 2สีขาวติดอยู่กับสีส้มทำเหมือนเดิม ให้ตรง center บิดด้านบน2รอบ1 2สีขาวติดอยู่กับสีเขียวแต่ว่ามันตรงจุด center ของมันอยู่แล้วก็ไม่ต้องบิดไปไหน บิดด้านบนเลยนะ1 2เห็นไหมครับสีขาวจะมารวมกันอยู่ที่ แถบของมันแล้ว จากนั้นให้เราเอาสีขาววางเป็นฐาน เอาสีเหลืองขึ้นด้านบนนะครับ ต่อไปเราจะเก็บสีขาวให้เต็ม เราก็มาดูครับสีขาวติดอยู่กับ สีน้ำเงินใช่ไหม หลังจากนั้นก็บิดไปให้ตรง center สีน้ำเงิน แล้วก็ใช้สูตรนี้ครับ ซ้ายขึ้นบนซ้าย ซ้ายลง สีขาวจะถูกลงมาเก็บด้านล่าง ต่อไปสีขาวติดกับสีน้ำเงินอีกแล้ว แต่ว่า มันตรง center ของมันแล้ว แต่อยู่ด้านขวาก็ใช้สูตรเหมือนเดิมครับแต่เพียงแค่ว่าเปลี่ยนข้างเท่านั้นเอง ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง ต่อไปสีขาวติดอยู่กับสีเขียว แล้วก็หมุนไปให้ตรง center สีเขียว อยู่ด้านซ้ายนะครับซ้ายขึ้นบนซ้ายซ้ายลง ต่อไป สีขาวติดกับสีเขียวเหมือนเดิมก็หมุนไปที่ center สีเขียว อยู่ด้านขวาครับขวาขึ้น บนขวาขวาลง เห็นไหมครับเราเก็บสีขาวได้เต็มเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะมาทำการเก็บแถว2ให้เต็ม โดยการดูแถว1ครับให้เป็นรูปตัวทีหัวคว่ำแบบนี้ทุกด้านนะ ถ้าเรา ไม่ได้ทำเป็นลักษณะตัวทีหัวคว่ำแบบนี้แสดงว่าเราทำผิดเนาะ หลักการก็คือว่าให้เราดูตัวกลางตรงนี้นะครับแต่ถ้าในกรณีถ้ามันติดสีเหลืองตรงใดตรงหนึ่งนะครับเราไม่ต้องไปสนใจเนาะเป็นอันว่าเราไม่ต้องไปสนใจสีเหลืองนะครับถ้าเกิดติดอยู่แถบใดแถบหนึ่ง เรามาเริ่มต้นจากตัวนี้นะครับในการเก็บแถว2ตรงนี้เป็นสีส้มเราก็หมุนไปที่ center สีส้มเลย สีส้มติดอยู่กับสีเขียว ซ้ายมือเป็นสีเขียวขวามือเป็นสีน้ำเงินนะครับให้เราบิดไปฝั่งตรงข้ามครับ ก็คือบิดไปฝั่งสีน้ำเงินก่อนเนาะ แล้วก็ใช้สูตรนี้ครับ ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง บนขวา หน้าตามเข็ม บนซ้าย หน้าทวนเข็ม จดทันไหมครับ ถ้าจดไม่ทันเดี๋ยวเอาใหม่ครับ กรณีแบบนี้ เป็นสีเขียวนะครับแต่ว่าตรงกับ center สีเขียวแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องบิดไปหา center สีเขียวแล้ว เราก็มาดูว่าติดกับสีอะไรในที่นี้ติดกับสีแดง ด้านซ้ายเป็นสีแดง ด้านขวาเป็นสีส้มนะครับจำได้ไหมครับบอกว่าให้บิดไปฝั่งตรงข้ามก็คือว่าฝั่งตรงข้ามสีแดงก็คือต้องบิดมาฝั่งสีส้มนะครับเราบิดไว้ก่อน หลังจากนั้นเราใช้สูตรเดิมครับ ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง บนขวา หน้าตามเข็ม บนซ้าย หน้าทวนเข็ม เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับมาดูสีน้ำเงินครับแล้วก็บิดไปที่ center สีน้ำเงินให้ตรงกันแบบนี้นะครับสีน้ำเงินด้านบนติดอยู่กับสีแดงนะครับ ขวามือเป็นสีแดงครับซ้ายมือเป็นสีส้ม ต้องบิดไปฝั่งตรงข้ามนะครับ เราบิดก่อน หลังจากนั้นใส่สูตรครับแต่ว่าเป็นด้านขวาก็คือใส่สูตรเหมือนเดิมแต่ว่ากลับข้างกันแค่นั้นเองนะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลงบนซ้าย หน้าทวนเข็ม บนขวา หน้าตามเข็ม นะครับ ต่อไปครับ สีส้ม กรณีเนี้ยเขาตรง center สีส้มอยู่แล้วก็มาดูด้านบนครับเป็นสีน้ำเงิน ขวามือเป็นสีน้ำเงินครับซ้ายมือ เป็นสีเขียวบิดไปฝั่งตรงข้ามครับสีน้ำเงินบิดไปก่อนแล้วก็ใส่สูตรครับ ขวาขึ้น บนซ้ายขวาลงบนซ้าย หน้าทวนเข็ม บนขวา หน้าตามเข็ม นะ เห็นไหมครับเราก็จะได้แถว2มาเต็มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปครับให้เรา ดูด้านบนสีเหลืองครับ ให้หาเป็นรูปตัว L ถ้าใครไม่มีรูปตัว L ไม่ต้องตกใจนะครับให้เราทำตามขั้นตอนนี้ครับก็คือว่าทำด้านไหนก็ได้นะจะด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้นะครับ โอเค ทำตามสูตรนี้นะครับ ขวาลง ถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ จดได้นะครับ เอาใหม่ครับ ขวาลง บนซ้าย หน้าทวนเข็ม บนขวา หน้าตามเข็ม ขวาขึ้น นะ ในตัวอย่างนี้เราจะได้สีเหลืองเป็นหน้าเต็มนะครับ แล้วก็จะได้เป็นแท็บๆแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดของเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่เป็นสีเหลืองเต็มนะครับก็ทำตามขั้นตอนเดิมนะครับวนไปเรื่อยๆครับถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ ขวาลง บนซ้าย หน้าทวนเข็ม บนขวา หน้าตามเข็มขวาขึ้น นะครับให้เพื่อนๆทำวิธีนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขวาลง บนซ้ายหน้าทวนเข็ม บนขวา หน้าตามเข็มขวาขึ้น นะครับเราก็ทำวนไปเรื่อยๆนะครับ จนให้ ด้านบนสีเหลืองเขาได้เต็มนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับอย่างในกรณีถ้าเพื่อนๆทำมาถึงได้รูปปลาตะเพียนแล้วนะครับ ก็ให้เอาหัวปลาตะเพียนนะครับมาไว้ที่ซ้ายมือเรานะครับแล้วก็ ทำตามสูตรนี้ครับ ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง บนขวา ขวาขึ้น บนขวา บนขวา ขวาลง นะครับ เราก็จะได้สีเหลืองเต็มนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นแง่งๆแบบนี้มานะครับ ให้เราเอาด้านที่เต็มนะครับ เอาลงเป็นฐาน แล้วเอาสีเหลืองหันเข้าหาเรานะครับ ให้เรามาสังเกตดูตรงนี้ว่าเป็นสีอะไรเนาะ เป็นสีส้มนะครับ สีส้มอยู่ขวามือเรานะครับ ซ้ายมือเราเป็นสีแดงนะครับ ให้เราทำตามสูตรนี้ครับ บน2รอบนะครับ 1 2 มันเป็นสีส้มนะครับ หมุนไปฝั่งสีส้ม หน้าครับ หมุนไปฝั่งสีส้ม แล้วก็ซ้ายขึ้น ขวาขึ้น แล้วก็หมุนบน2รอบครับ 1 2 นะครับ แล้วก็ซ้ายลง ขวาลงนะครับ แล้วก็หาจุดตำแหน่งของมันนะครับ แล้วก็หมุนปุ๊บปุ๊บ เนี่ยครับ ได้แล้ว ถ้า EP นี้ไม่ค่อยละเอียดหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจอะไรยังไง ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็พยายามทำให้ละเอียดมากที่สุดแล้ว หรือว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำคลิปให้ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ